بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวิชาเดิมยังอยู่กับพวกเราก็คือวิชาอัลกุรอ่าน ตัฟซีรและก็วิชาตัจวีดนะครับ วันนี้ก็จะขอให้เป็นคลิปรวมทั้งม.1 และม.2 นะครับ เพราะว่าครูก็มีสอน2ห้องก็คือชั้นม.1/7 แล้วก็ม.2/1 ดังนั้นคลิปนี้ก็เป็นสำหรับพวกเราทั้ง2ห้องเลยนะครับ วิชาอัลกุรอ่าน ตัฟซีรวันนี้เราจะมาอธิบายในเรื่องของ ความสำคัญของวิชาตัฟซีรนะครับเราจะเรียนไปทำไมตัฟซีรเนี่ยเรียนไปเพื่ออะไรเราก็มาดูกันนะครับ สำหรับ ความสำคัญของวิชาตัฟซีรคืออะไรครั้งที่แล้วเราพอจะได้รับทราบกันไปบ้างแล้วว่าตัฟซีรก็คือการอธิบายอธิบายความหมายของอัลกุรอานนะครับเราอ่านอัลกุรอานแล้วเนี่ยเราควรจะได้รับรู้ด้วยว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้บอกเรามาผ่านคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺทรงบอกเราถึงเรื่องใดบ้างสิ่งใดบ้างดังนั้นถ้าเราจะรู้ความหมายและจุดประสงค์สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงบอกเรามาเราก็จะต้องเรียนวิชาอัตตัฟซีรก็คือวิชาอธิบายความหมายของอัลกุรอาน ดังนั้นเมื่อเราเนี่ยได้รับทราบความหมายของอัลกุรอานแล้วเนี่ยเราจะได้รับรู้ว่าอัลกุรอานถูกประทานลงมาอัลลอฮ์เนี่ยส่งอัลกุรอานลงมาให้เราเนี่ยเพื่ออะไร อัลลอฮ์ส่งกุรอานลงมาให้เราเพื่ออะไรเน้นย้ำเลย นะครับ เรามองมาดูอันแรกนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงประทานอัลกุรอานลงมาเนี่ยเพื่อเป็นทางนำให้แก่เราทุกๆคนเลยนะครับ เพราะในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ได้ทรงบอกเราได้ทรงชี้ทางเราได้ทรงชี้นำให้เราเนี่ยได้อยู่ในหนทางที่ถูกต้องดังเช่นเหมือนในอายะห์อัลกุรอานเนี่ยในซูเราะห์ที่เท่าไหร่ครับซูเราะห์ที่2ก็คือในยุซแรกเลยก็คือในซูเราะห์บากเราะห์ก็คืออัลลอฮ์ตะอาลาทรงบอกว่าอะไรครับอัลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮิฮุดัลลิลมุตตะกีนอัลลอฮ์ทรงบอกว่าอะไรอัลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบุอัลลอฮ์ทรงบอกว่าในกิตาบเล่มนั้นเนี่ยก็คือในคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเอง ซาลิกัลกิตาบุลารอยบะ ฟีฮิลารอยบะฟีฮิก็คือไม่มีข้อเคลือบแคลงสงสัยใดๆเลยในอัลกุรอานเล่มนั้นเพราะว่าในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยคือสิ่งที่เด็ดขาด เรารู้ได้ไงว่ากุรอานคือสิ่งที่เด็ดขาดเราก็จะต้องเรียนวิชาอัตตัฟซีรก็คือเราก็จะได้เรียนรู้ถึงความหมายของอัลกุรอานและเราก็จะได้รู้ว่าในอัลกุรอานนั้นคือสิ่งเดียวคือสิ่งหลักสำคัญที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวและเป็นหลักสำคัญที่จะแตกแขนงออกไปหลายๆวิชาที่เราจะต้องได้ดำเนินไปในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะครับ ซาลิกัลกิตาบูในกิตับเล่มนั้นก็คือในคัมภีร์พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นลารอยบะฟีฮีไม่มีข้อเคลือบแคลงสงสัยใดๆและในนั้นก็คือฮูดันลินมุตตะกีนในคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นทางนำให้แก่ผู้ที่ยึดมั่นศรัทธาในแนวทางของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองดังนั้นบุคคลใดที่เป็นผู้ที่ยึดมั่นบุคคลใดที่ดำเนินตามแนวทางของอัลกุรอาน ได้ดำเนินตามความหมายที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงบอกเราและชี้นำทางให้แก่เราดังนั้นเขาก็เป็นผู้ที่อะไรครับผู้ที่ยึดมั่นศรัทธาอย่างเที่ยงแท้ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือในศาสนาอิสลามที่เราได้ยึดถือกันอยู่นั่นเองนะครับ ผ่านไปข้อแรกทำไมเราถึงต้องรู้วิชาตัฟซีรเพราะเราจะได้รับรู้ว่าอัลกุรอานเนี่ยประทานลงมาเป็นประโยชน์อะไรให้แก่เราบ้างนั่นก็คือผ่านไปข้อหนึ่งเพื่อได้ชี้ทางนำให้แก่เราทุกๆคนนั่นเอง ต่อมาประการที่สองเลยนะครับการที่สองก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงบอกอะไรบ้างในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงเล่าถึงเหตุการณ์และเรื่องราวต่างๆในอัลกุรอาน เรื่องราวและเหตุการณ์ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยอัลลอฮ์ผู้ทรงรับรู้เรื่องราวที่เราเนี่ยไม่ทันได้เห็นอย่างแน่นอนอัลลอฮ์ก็ได้บอกไว้เล่าเรื่องราวต่างๆนั้นในคัมภีร์อัลกุรอานให้เราเนี่ยได้เอาเป็นอนุสรณ์ได้เป็นอนุสติหรือว่าเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้แก่เราพอในอัลกุรอานนั้นอัลลอฮ์ทรงเล่าถึงเรื่องของบุคคลที่ผ่านมาในยุคก่อนไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ศรัทธาหรือว่าบุคคลที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างเช่นในยุคของใครยุคของสมัยท่านนบีซอเลห์ที่อะไรครับชาวชุมชนชาวของนบีซอเลห์เนี่ยได้ ขัดแย้งได้ฝ่าฝืนคำสั่งแล้วก็ได้ฆ่าอูฐของท่านก็ได้พบกับอาซาบอย่างหนักสำหรับพวกเขาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชนชาวฟิรอูนหรือว่าบุคคลกลุ่มชนหนึ่งชนใดก็แล้วแต่นะครับก็ในอัลกุรอานเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้รับรู้แล้วก็ได้รับเรียนกันในวิชาตัฟซีรนั่นเอง นะครับเราก็จะได้รับรู้ถึงเหตุการณ์เรื่องราวไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่อะไรครับศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าบุคคลที่ปฏิเสธว่าเขาเนี่ยได้พบจุดจบกับชีวิตอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ถูกอาซาบต่ออัลลอฮ์บุคคลที่ได้ถูกอาซาบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าบุคคลที่ได้รับรางวัลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็ทรงบอกไว้ เพื่อที่เป็นทางนำเพื่อที่จะชี้ทางให้แก่เราทุกๆคนนะครับ เราก็ได้เอาเรื่องราวที่อยู่ในนั้นเนี่ยมาเป็น ข้อย้ำเตือนจิตใจของเราว่าเราจะดำเนินชีวิตไปในหนทางใดดำเนินชีวิตอยู่ในแนวทางใดดำเนินชีวิตแบบใดนะครับ ประการต่อมาเลยอัลลอฮ์เนี่ยทรงประทานอัลกุรอานเนี่ยลงมาให้แก่เราเพื่ออะไร ข้อที่3เลยนะครับเพื่อที่จะบอกข่าวดีให้แก่พวกเราทุกๆคน ข่าวดีก็คืออะไรล่ะข่าวดีก็คือบุคคลหนึ่งคนใดก็ตามนะครับที่ได้ ยึดมั่นอยู่ในหนทางของศาสนาอิสลามได้ดำเนินตามคำสอนคำบอกเล่าได้ดำเนินต่ออะไรครับดำเนินชีวิตอยู่ในแนวทางที่ท่านนบีเนี่ยทรงชี้ทางนำตามหลักการของอัลกุรอานให้แก่เราดังนั้นท่านนบีเนี่ยก็จะมาบอกถึงข่าวดีที่จะได้รับบอกถึงข่าวดีที่อัลลอฮ์เนี่ยทรงบอกท่านนบีมาให้มาเผยแผ่แก่เราทุกๆคนก็คือได้รับทราบว่าในโลกหน้านั้นเขาจะได้รับผลตอบแทนได้รับรางวัลที่เขาเนี่ยได้ภาคเพียรพยายามไว้ในโลกดุนยานั่นเองนะครับ ดังเช่นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงบอกไว้ในอัลกุรอานดังเช่นอายะห์ที่บอกว่าอะไรครับติลกะอายาตุลกุรอานิกิตาบิมมุบีนฮุดาวะบุชรอลิลมุมินีนอัลลอฮ์บอกว่าอะไรติลกะอายาตุลกุรอานีวะกิตาบิมมุบีนติลกะอายาตุลกิตาบีติลกะอายาตุลกุรอานีเหล่านั้นเนี่ยก็คืออะไรครับคือบรรดาโองการแห่งอัลกุรอานบรรดาโองการแห่งอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงประทานลงมาว่ากีตาบิมมุบีนและเป็นคัมภีร์ที่ ชัดเจนและเด็ดขาดที่สุดชัดเจนก็คือสามารถที่จะแยกแยะสิ่งดีสิ่งชั่วได้ด้วยกับหลักการแห่งอัลกุรอานนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกว่าเป็นกีตาบิมมุบีนเป็นกิตาบที่ชัดเจนเป็นคัมภีร์ที่ชัดเจนและได้แยกแยะระหว่างความดีความชั่ว ฮุดาวะบุชรอลินมุมินีนแล้วก็เป็นทางนำเป็นข่าวดีให้แก่บรรดาผู้ที่ศรัทธานี่คำว่าบุชรอก็คือข่าวดีอัลลอฮ์ทรงบอกข่าวดีให้แก่ใครครับบอกข่าวดีให้แก่ผู้ที่ศรัทธา และจะรู้ได้ไงล่ะว่าใครคือผู้ที่ศรัทธาผู้ที่ศรัทธาก็คือผู้ที่ปฏิบัติตามหลักการของอัลกุรอานุลกะรีมนั่นเองหลักการของกุรอานก็คืออะไรครับได้ปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ทรงรับโองการจากอัลลอฮฺตะอาลาและก็มาเผยแผ่ให้แก่เราแล้วก็ได้มีมาได้ติดตามไปทุกยุคทุกสมัยจนกระทั่งมาถึงยุคของเราทุกคนและก็จะดำเนินต่อไปจวบจนกระทั่งวันกิยามะห์นั่นเองนะครับ ต่อมาเลยนะครับประการที่4ดังนั้นสิ่งที่อัลกุรอานเนี่ยถูกประทานลงมาให้แก่เราเพื่ออะไรบ้างต่อมาสุดท้ายก็คือเพื่อที่จะสอนเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นในอัลกุรอานเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบทเรียนแล้วก็คำสอนให้แก่เราแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตตามความรู้นั้นๆให้แก่เรานะครับ ดังนั้นดังเช่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอาลักกล่าวว่าอะไรครับอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก อิกเราะจงอ่านเถิดโอ้มุฮัมมัดเอ๋ยบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักด้วยกับพระนามแห่งผู้ทรงอภิบาลของเจ้าอัลลซีคอลักผู้ซึ่งที่ทรงสร้างนะครับ อะไรครับคอลักอนอินซานะมินอาลัก อัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างมนุษย์เนี่ยมาจากก้อนเลือดนั่นเองนะครับต่อมาอิกเราะวะร็อบบุกันอักรอม จงอ่านเถิดอิกเราะจงอ่านเถิดโอ้มุฮัมมัดวะร็อบบุกันอักรอมและพระเจ้าองค์อภิบาลของเจ้าเนี่ยผู้ซึ่งทรงเกียรติที่สุดนะครับ อัลลซีอัลละมะบินกอลัม นี่นะครับอัลลอฮ์ผู้ทรงอัลละมะผู้ทรงสอนบินกอลัมด้วยกับปากกาอัลละมันอินซานะมาลัมยะลัมอัลลอฮ์เนี่ยทรงสอน มนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้อัลละมันอินซานะมาลัมยะลัมทุกๆสิ่งที่มนุษย์เนี่ยไม่รู้เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะทรงสอนให้แก่เขาเนี่ยได้รับรู้สำหรับบุคคลซึ่งที่เชื่อฟังและอะไรครับได้ยึดนำหลักธรรมคำสอนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเนี่ยทรงมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง ดังนั้นทั้ง4ประการนี้ก็คือสิ่งหลักๆที่ได้ถูกนำออกมาซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยประโยชน์และก็ฮิกมะห์ของอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ทรงประทานมาให้แก่เราเนี่ยมีอย่างมากมายอย่างล้นพ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับแต่นี่ก็เป็นสิ่งหลักๆที่จะให้เราเนี่ยได้นำมารับรู้กันในวันนี้นะครับ ต่อมาความสำคัญของวิชาตัฟซีรเนี่ยเมื่อเราได้รับรู้ถึงความหมายของวิชาอัลกุรอานวิชาตัฟซีรได้รับรู้ถึงสิ่งที่ถูกบ่งบอกมาภายในคัมภีร์พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นมันก็จะง่ายต่อเรานะครับในการที่เราเนี่ยจะทำการท่องจำอัลกุรอานนั่นเองเพราะว่าในการท่องจำอัลกุรอานเนี่ยมีสิ่งดีงามต่างๆมากมายที่อัลลอฮ์เนี่ยได้ทรงบอกไว้สำหรับผู้ที่จดจำและท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของพระองค์ ซึ่งในเทอมนี้นะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.1 และชั้นม.2 ที่เรียนกับครูคือชั้นม.1/7 และชั้นม.2/1 ก็จะต้องทำการท่องพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานครับ2ซูเราะห์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นม.1 แล้วก็ม.2 ก็คือคนละ2ซูเราะห์นะครับ ก็คือชั้นม.1 เนี่ยจะท่องซูเราะห์เอาแค่ในเทอมนี้นะครับเทอม1 เทอม1ม.1 จะท่องซูเราะห์ อัลไลลีซูเราะตุลไลลี ซูเราะห์อัลไลลี แล้วก็ซูเราะห์ อัชชัมส์ ซูเราะห์ไลลีว่าไงล่ะวัลไลลีอิซายัคชาเราก็ไปเตรียมตัวดูได้ก่อนเลยครับดูมาก่อนเลยก่อนที่จะเปิดเทอมเนี่ยครูจะให้ท่องทีละคนเพื่อนำเป็นคะแนนเก็บด้วยนะครับแล้วก็วัชชัมซีวะดุฮาฮา เราก็ไปดูกันว่าอยู่ซูเราะห์ไหนเป็นซูเราะห์ที่ไม่ยาวมากนักไม่เกินความสามารถของพวกเราก็คือ2ซูเราะห์เนี่ยเราก็จะได้ทำการอ่านได้เรียนรู้ฮุกกลมหลักการตัจวีดไปด้วยเมื่อเราได้เรียนรู้หลักการหรือว่าความหมายเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยง่ายขึ้นในการที่เราจะได้ท่องจำสำหรับม.2 นะครับม.2 2ซูเราะห์ที่จะให้ท่องก็คือมีดังนี้นะครับ ซูเราะห์ที่1ก็คือซูเราะห์อันอะลา ซูเราะห์อันอะลาก็คือซับบิฮิสมะร็อบบิกัลอะลานั่นเองนะครับส่วนซูเราะห์ที่2ก็คือซูเราะห์อัตตอริก วัสสมาอิวัตตอริก สำหรับเทอมนี้ก็คือ2ซูเราะห์นี่แหละม.1 ก็2ซูเราะห์นี้นะครับส่วนม.2 ก็คือ2ซูเราะห์นี้นั่นเองเราจะได้ร่ำเรียนกันทั้งความหมายของอัลกุรอานแล้วก็ทั้งการท่องจำใน2ซูเราะห์นี้เลยนะครับ เป็นแค่เพียงบางส่วนจากอัลกุรอานนั่นเองดังนั้นเราย้อนมาดูตรงนี้กันเพราะเหตุใดเราจำเป็นจะต้องท่องจำอัลกุรอาน ข้อหนึ่งเลย เพื่อสะสมเป็นคลังแห่งความดีงามทั้งหลาย ในโลกนี้ในดุนยานี้นะเราอาจจะเห็นว่าคลังสมบัติเนี่ยคือสิ่งที่เรา มุ่งหมายที่อยากจะได้มันมาที่สุดมีคลังสมบัติเป็นมีคลังสมบัติเป็นเงินเป็นทองหลักล้าน10ล้านร้อยล้านเราอาจจะอยากได้แต่แน่นอนว่าถ้าเราเนี่ยได้รับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ในโลกหน้าที่อัลลอฮ์ทรงตรัสเตรียมไว้ให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมื่นล้านพันล้านเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยไปเลยนะครับดังนั้นให้เราเนี่ยสะสมเป็นคลังแห่งความดีด้วยการที่เราเนี่ยได้ท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองท่องจำน้อยก็มีคลังสมบัติ เพียงเล็กน้อยถ้าเราท่องจำมากนั้นก็จะมี สะสมเป็นคลังสมบัติที่ยิ่งใหญ่มากกว่าคลังสมบัติไหนๆเลยนะครับต่อมาประการที่2ก็คือเพื่อให้เราเนี่ยเป็นชาวแห่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานให้เราเนี่ยได้มีเลือดเนื้อเป็นชาวแห่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับบุคคลใดที่เป็นชาวแห่งการท่องจำอัลกุรอานแล้วเนี่ยเขาจะเป็นบุคคลซึ่งที่เป็นที่รักของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลที่ท่องจำที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ท่องจำแล้วก็หลงลืมไปแต่เป็นบุคคลซึ่งที่ท่องจำและรักษาอัลกุรอานเนี่ยให้คงอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตของเขาจนกระทั่งเขาเนี่ยได้ลงไปในหลุมฝังศพเลยก็ตามนะครับ ดังนั้นบุคคลใดเนี่ยที่ท่องจำอัลกุรอานและรักษาอัลกุรอานเนี่ยไปจบจนกระทั่งทั้งชีวิตของเขาเนี่ยเขาผู้นั้นเนี่ยแหละที่จะได้เป็นที่รักยิ่งและเป็นบุคคลซึ่งที่มีเกียรติ สำหรับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและเขาก็จะเป็นผู้ซึ่งที่อะไรครับมีรัศมีแห่งสติปัญญา ในโลกดุนยาเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกเราไม่สามารถไปมองเห็นสมองของใครได้นะครับว่าสมองของเขาเนี่ยมันเจิดจรัสมีรัศมีส่องประกายขนาดไหนแต่สำหรับโลกหน้าแล้วเนี่ยผู้ที่ท่องจำอัลกุรอานเนี่ย นุ รัศมีของเขาเนี่ยสำหรับร่างกายและนุชแห่งสติปัญญาของเขาเนี่ยมันจะเจิดจรัสและแบ่งแยกสำหรับบุคคลซึ่งที่เป็นที่ท่องเป็นบุคคลที่ท่องจำอัลกุรอานและบุคคลที่ไม่ได้ท่องจำอัลกุรอานนั่นเองนะครับ ดังนั้นอัลกุรอานเนี่ยสุดท้ายก็คือจะเป็นสิ่งที่ปกป้องและคุ้มครองตัวเรานั่นเองเพราะว่าบุคคลที่ท่องจำอัลกุรอานและรักษาอัลกุรอานเนี่ยเขาก็คือใครครับคือผู้ที่ปฏิบัติตามหลักการของอัลกุรอานเมื่อใดที่เขาปฏิบัติตามหลักการของอัลกุรอานเนี่ยเขาจะรอดพ้นปลอดภัยจากการยั่วยุจากการยุแย่ของชัยฏอนมารร้ายไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยจะมาดึงเขาออกจากแนวทางและหลักการของอัลกุรอานได้เลยนะครับ สิ่งนี้ก็เป็น4ประการหลักซึ่งความจริงแล้วเนี่ยประโยชน์ของการอ่านอัลกุรอานเนี่ยมีมากมายเช่นเดียวกันนะครับมันก็เป็น4ประการหลักที่ถูกดึงออกมาให้แก่พวกเราได้รับรู้ในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการสอนเนี่ยเพียงเท่านี้แต่ว่าก็มีนะครับแบบฝึกหัดให้เราเนี่ยเพื่อเป็นการเช็คชื่อนี่นะครับก็คือแบบฝึกหัดสำหรับการเช็คชื่อว่านักเรียนคนใดเนี่ยเข้าเรียนหรือว่ามีนักเรียนคนใดเนี่ยไม่เข้าเรียนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการเช็คชื่อตามนี้เลยก็ให้เราเนี่ยเขียนชื่อ ฟอร์มที่เห็นฟอร์มที่พวกเราเนี่ยเห็นในหน้าจอนี้นะครับครูก็จะพิมพ์ไว้ในกลุ่มไลน์ของพวกเราให้เราเนี่ยไปเติมแค่ตรงช่องว่างตรงนี้ว่าเราชื่ออะไรเลขที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตรงนี้คือตรงนี้นะครับก็คือฉันอยากจะท่องจำอัลกุรอานเนี่ยให้ได้ทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่บางคนอยากท่อง2ซูเราะห์ก็เขียนไปตาม ความจริงที่อยู่ในใจเราหรือว่า3ซูเราะห์หรือว่าใครจะบอกว่า30ยุซเลยนะครับหรือว่าใครอยากจะท่อง1หน้าอะไรก็เขียนไปตามสิ่งที่เราเนี่ยปรารถนาให้มันเป็นแรงบันดาลใจของเรานะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่ครูจะให้ท่องในเทอมนี้นะเพราะว่าสิ่งที่ครูจะให้ท่องในเทอมนี้ก็คือ2ซูเราะห์ที่ครูได้บอกไปทั้งม.1 และม.2 นะครับ สำหรับฉันแล้วดูต่อมาสำหรับฉันการท่องอัลกุรอานเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายหรือว่ายากหรือว่า ปานกลางหรือว่าเป็นสิ่งที่ฉันพอคิดว่าฉันพอจะทำได้ก็ว่าไปนะครับ ต่อมาสุดท้ายคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันอยากท่องจำอัลกุรอานคืออะไรบางคนก็บอกว่าฉันเนี่ยอยากจะ ใช้อัลกุรอานเนี่ยเป็นสิ่งเตือนใจหรือว่าอยากจะใช้อัลกุรอานเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้พ่อแม่ของฉันเนี่ยสุขสบายในภายภาคหน้าอะไรก็ว่าไปนะครับเราก็คิดตามสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะ ได้นำสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจเราคิดยังไงเราก็เขียนไปเลยให้เป็นสิ่งที่ดีงามแล้วก็สร้างสรรค์ที่สุดนะครับ สำหรับการตอบแบบฝึกหัดก็เช่นเดียวกันนะครับ ครูก็จะนำคลิปเนี่ยแปะไว้ในโน้ตของกลุ่ม LINE นะครับกลุ่ม LINE ของพวกเราเราก็ไปเข้าดูในโน้ตแล้วก็มันจะมีช่องให้เราเนี่ยกด คอมเมนต์เราก็กดเข้าไปมันก็จะมีช่องมาให้เราพิมพ์นะครับ เราก็ Copy นะฟอร์มเนี่ยลงมาเลย Copy ฟอร์มเดี๋ยวครูจะส่งลงมาใน LINE เราก็ Copy มาแล้วก็มาใส่ในช่องคอมเมนต์แล้วเราก็พิมพ์เฉพาะตรงที่ครูเนี่ยเว้นวรรคไว้ให้แล้วก็ส่งมาในคอมเมนต์ตรงนั้นเลยนะครับ สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้และเจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์